แต่งงานที่ไหนอ่ะ
แต่งงานที่นี่
แต่งงานได้ยังไงล่ะเธอต้องแต่งกับฉันคนเดียวนะ
แล้วคนเนี้ยเท่าเท่ากันแล้ว
อ่ะ เก็บเอาไว้นะ
เอาไว้ทำอะไร
เก็บไว้นะ
ทำไม
ถึงวันจริงแล้วลดราคาให้พี่บ้างนะ ปานันนี่ทำอะไรเนี่ย จะมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เจ้าเจ้าจับมา
เจ้าจะมาไหมอ่ะ
มาแต่งงาน
แต่งงานที่ไหนอ่ะ
แต่งงานที่นี่
แต่งงานได้ยังไงล่ะเธอต้องแต่งกับฉันคนเดียวนะ
แล้วก็จะไปฆ่าพี่ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เออ พี่ฉากนี้ผมสามคนจะเป็นอยู่ไหม
มานี่เลย นี่เธอ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
เจ้าจับตัวมาแต่งงานที่นี่
เจ้ามันชื่ออะไร
อัศอัศนัย
อัศนัย
ใช่
ไม่จริง
จริง
ไม่จริง ไม่จริง
โอ๊ย ยังไม่ออกจากร่างอีกเหรอไป
เดี๋ยวไปแล้วนี่ไง
อ๋อ
แม่ขอเพลงมา
เพลงอะไร
รักมาห้าปี
อ๋อตามสูตร
ได้
วันนี้ไอ้อัศนัยต้องเจอกับกูแน่
อืม
กูจะไปฆ่าไอ้อัศนัย
ได้
แต่เดี๋ยวก่อน เนี่ยให้ไปแล้วเนี่ยก็ช่วยทำมาหากินหน่อยนะ
เดี๋ยวร้องไห้
โอเคเดี๋ยวเต้นเองเต้นด้วยกัน
ได้
เต้นหมดเลย
เอ้า
ก็ได้ตังค์กันทุกคน ได้เท่าไหนเต้นเท่านั้น
ได้เท่าไหนเอ้าตามนั้น
ได้เท่าไหนเต้นเท่านั้น
เอาได้เท่าไหนตามนั้น
สามเดี๋ยวพี่จะไปฆ่ามันแล้ว
หัวหัก
โอ้ยเดี๋ยวเอาอย่างนั้นเลยเหรอมันจะไม่ได้อ่ะเอาใหม่ดิ
มาก หัวหัก
รัก
หัวหัก
รักมาก่อนใคร
รั
เดี๋ยวมึงก็ ถอด
รัหัก
มึงฟังมั้งดิวะอยากตีจริง
รักมาก่อน
ลิ้นลิ้นนะ
รัก
เออ
เออ
ขออีกนิดได้ไหม
รัก
เฮ้ย ไม่ต้องขนาดนั้นเอาสไตล์เธอ
ไป เอาเอามันเอา
เชิญ
ร
เฮ้ย
ัก
มาดิ
มาก่อน
ต้องไปด้วยเหรอ
ได้ตังค์แล้วได้เท่าไหนเต้นเท่านั้นรู้ไหม
จ้ะ
เคพี่
รักมาก่อนใครถึงช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอนพี่จะไปขอเธอให้รอไปก่อน
ฮะ
ได้เท่าไหนเต้นเท่านั้นครับ
อ่อน
ไอ้เติ้ลมึงก็เต้นมันดีๆที่เขาก็เต้นกันดีนะเนี่ย
เอามางี้บอกว่าไง
ได้เท่าไหนเต้นเท่านั้น
ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
ได้เท่าไหร่
นี่
กูได้ยี่สิบให้กูได้เท่าไหร่
มา
โอเคพี่
รักมาก่อนใครถึงช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน
ฮัดฮัด
แต่จะไปขอเธอให้รอไปก่อน อ่อนๆเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่าหลอนจะมีรักซ้อนซ่อนไว้ แล้วมันเต้นไม่ได้เลยไม่แรงเลยอะ
โอ้ยเติ้ล
อะไรก็ให้มายี่สิบกูโปรยิ้มให้แล้วนี่ไง
ตามึงไม่ยิ้มเลยอ่ะ
เอาอะไรก็ได้สี่สิบบาทเลยมากมาย